เรียบร้อยเด้อเอื้อย ได้ส่ำนี้ล่ะ ฝนมาอีกละ รถไต่ได้ สิย่ำต่อก็ฝนมาอีก หลุดบ่ได้ คันหาอันนี้ก็ปีหน้าก็หลุดใหม่ นี่เฮ็ดเป็นงานบักใหญ่ เออ นี่ เรียบร้อยแล้ว ได้ใหญ่ส่ำนี้ล่ะ มันหลุดไปบ่ได้ละ มันโลมล่ะ เดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่ ปีนี้มันได้ส่ำนี้ เอาสิหลุดงามๆอีกก็ฝนมาอีก โอ้ย จะเป็นฝนดีคัก ส่ำนี้ก็พอใส่อยู่ มีทั้งสองข้างล่ะ เออ ข้างละเท่ากันล่ะจะจะได้ใหญ่กว่านี้ก็เอาอีกปีหน้า เออไปว่ากัน เบื่อดีแล้วฝนก็ตก กำลังสิปาดมันเรียบๆฝนมา เหนียวเฮ็ดก็บ่ได้ ว่าเนี่ยก็เป็นงานใหญ่ โอเคละอันนี้มัน ว่า แลนเรื่องก็แก้ไขให้เรียบร้อยแล้ว เออพุ่น โอเค จากฝั่งนี้ไปทางพุ่น เอ นี่หน้าพี่ตุ้ยสวยกว่าหมู่ เออพุ่นงานบักใหญ่บักยาวเลย เออแต่นี่หน้าพี่ปอออกเขางามอยู่ พี่แต่บ้านมีน้ำ นี่แหละทางทิศตะวันออก อันนี้โพ่น เออ อ่านี่มุมหนึ่ง ว่าซื้อเอ็ดเลียด นี่หน้าเสียปัง แล้วสิมางกันแท้ให้ก็มางบ่ได้พ้นมาล่ะ เอ ปีนี้เอาส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ เออส่ำนี้ก็สวยแล้วหน้าพี่ตุ้ยสวยแฮง งานบักใหญ่เลย